ลูกๆอยากกินราดหน้า ผัดเส้นราดหน้าจ้า ซีอิ๊วดำๆ เสร็จแล้วก็จะมาผัดเครื่องเนาะ กระทะดีเดือดไม่พอนะคะ เห็ดลงไป ผักสุกแล้วกุ้งตาม ทีนี้ก็จะเหลือแป้งมัน เนาะ แป้งมันลงสุดท้าย ก็จบนะคะ สำหรับราดหน้าเมนูคุณลูกขอมาวันนี้ เส้นผัดไปรอบแรกไม่พอ นางบอกกลัวไม่พอ นี่แหละเขาเรียกว่าไม่คิดพร้อม อ่ะ เตรียมเสิร์ฟจ้า คุณพี่น้องขารอให้เดือดนะคะ มาเด้อมาเด้อ มากินด้วยกัน ฝีมือลูกขอมาอีแม่จัดให้จ้า แป้งมันใส่ลงไปเลย ล้น ล้นหลาม ล้นหลาม ตะการตา โอ้ย พี่น้องเอ๋ย เอาช่วยแม่เอาเส้นเทน้ำหน่อยเร็ว
สปีดสปีด
เทลงอีนู่นตะกร้า เอาตะกร้าก่อนสิ โอ้ย เปื่อยแล้วนะเดี๋ยวจะมาผัด
โอ้เป็นตาแซ่บ
ล้น
เล่าอะไร
ในเรื่องจ่ายตังค์ไม่มีตังค์แล้วอะไร
จ่ายตังค์ไม่มีตังค์
เรียบร้อยพี่น้องค่ะ
ที่มันว่าให้พวกเธอจ่ายก่อนนะ